ค่ะ
เสียงกรี๊ดหน่อยครับเสียงกรี๊ดหน่อย
ขอเสียงกรี๊ดให้น้องยาย่าหน่อยแล้ว น่ารักจริงๆเลยอ่ะเคยเห็นแต่ในทีวีดูในหนังนะน้องเขาแบบว่าน่ารักจริงๆเลยเจอตัวจริงยิ่งน่ารักใหญ่เลย
ขอบคุณค่ะ
รอรอ
ขอบคุณมากค่ะ
นี่เมื่อกี้
น้องรองยักษ์คุณเป็นผู้ชายคุณห้ามอยู่ใกล้เป็นผู้หญิงกอดได้
ฮะ โอ้โห อิจฉาจังเลยเขาไม่ผู้หญิงได้ไหมฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ห้าม
เมื่อกี้เห็นพูดภาษาใต้นี่ผมเป็นคนใต้จะสอนให้เอาไหม
ดีค่ะเพราะเมื่อกี้นี้เขาบอกว่าหนูพูดผิดด้วยค่ะ
อ่ะ เอาจริงเหรอ <coughs> พูดตามผมนะ สวัสดีครับ อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
พ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง
ชาวภูเก็ต
ชาวภูเก็ต
ร้อยร้อยเม็ด
ร้อยร้อยเม็ด
จังหู้จังหู้
จังหู้จังหู้
ปรบมือให้หน่อยครับ โอ้สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
สุดยอด
ขอบคุณน้องยาย่ามากนะคะวันนี้คืนนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ
บ๊ายบาย
ปรบมือให้พี่ยาย่าหน่อยครับ
คือแบบว่าไม่กล้ายืนใกล้เลยอ่ะ
ฮะ
แล้วสมีแบบกบแบบหายมิดเลย
นี่จบแล้ว
จบแล้ว
โอ้โห แหมโหเพลินจนแบบว่าโหนะตั้งแต่นู่นแหละ
ค่ะยังไงก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่มาร่วมกันสนุก